นี่หมูสับ นี่นะก็มีกระเทียม พริกไทยแล้วก็ขิง หมูสับกระเทียมพริกไทยขิง นี่ก็ต้ม หรืออาจจะเป็นโจ๊กก็ได้ นี่สด แซ่บอร่อย ส่วนแขก็ส่วนมัน